ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทักทายนะจ๊ะ เพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ก็จะมาบอกว่าส่งของทาง เอ็น ที ซี ให้หมดแล้วนะจ๊ะ พวกแม่ค้าลูกค้าต่างจังหวัดทั้งหลาย ก็ถ้าจังหวัดไหนที่เขารับ ไม่ใช่รับ ที่เขาไม่ปิดวันอาทิตย์ ก็ไปรับของกันได้เลยนะจ๊ะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง เออ แต่ส่วนมากจะไม่ปิดกันนะ จะมีแค่บางจังหวัด ลองโทรสอบถามดูก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปวันนี้จะรีวิวปริมให้เลยครบเซต พอดีไปซื้อเพิ่มมาอีกสองตัวไง เออ ให้ลูกค้าดูลูกค้าอยากรู้ว่าเซตปริมเป็นยังไง เลยว่าเดี๋ยวจะเอาทำให้ดูนะจ๊ะ ก็ เอ่อ ตอนนี้รอคุณสามีมันลงเอาอะไรรถมาส่งให้ลูกค้าด้วย พอส่งของ เอ็น ที ซี เสร็จก็เลยเลยมานะจ๊ะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าปริมใช้แล้วเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย คือบอกไว้ก่อนนะว่าปริมใช้แล้วไม่ใช่ว่าหน้าจะขาวหรือจะอาจะขาวหรือแก้ปัญหาหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ไม่ใช่นะ ปริมเป็นครีมเป็นชุดบำรุงผิวหน้า คือบำรุงสำหรับคนที่แบบเออหน้าขาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากบำรุงให้หน้ามันอยู่ตัวชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ เนียนใสอะไรเงี้ย หน้าฉ่ำๆเงี้ย ใช้ตัวพวกนี้บำรุงควบคู่กับครีมที่เราแก้ไขปัญหาหน้าได้ เออ แล้วโมดิเย่ถามว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันไหม มันเป็น เออเขาเรียกว่าสังกัดเดียวกัน เจ้าของเดียวกันอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ โมดิเย่มันจะเป็นสูตรหอยทาก เออ ส่วนของปริมมันจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสำหรับหน้าคนแพ้ง่าย ถ้าใครแพ้ง่ายก็สามารถใช้ปริมได้นะ ถ้าแบบใช้ครีมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ถูกอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ปริมได้ แล้วปริมกับโมดิเย่จะเป็นครีมที่ไม่มีสเตียรอยด์นะจ๊ะ คือปลอดภัยแน่นอน เออ ก็ใช้อยู่แล้วมันก็โอเค ใช้บำรุงน้ำแร่อย่างเงี้ยชอบฉีด แล้วก็ของปริมรู้สึกว่าจะเป็นกลิ่นวิตามินกลิ่นส้มทุกตัวเลยนะ เออ แต่หอยทากอะซึ่งยังไม่ได้ลองไง เออ คือแบบว่าลงเรื่องเคยลองของหอยทากของแบรนด์หนึ่งแล้วมันแพ้ คือบอกไว้ก่อนเวชสำอางสามารถพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย สกินแคร์อะไรแล้วแต่สามารถแพ้กันได้นะ มันไม่ใช่ว่ามันจะถูกกันหน้าทุกหน้าไปนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อน เออ อย่าไปว่าอะไรเขามาก บางคนก็อาจจะถูก บางคนก็อาจใช้ไม่ถูกนะ แต่ของซิ่งใช้หอยทากไม่ถูกยี่ห้อนึง ก็เลยว่า อืม ยังไม่ลองไง ยังไม่ได้ลองโมดิเย่ แต่ลูกค้าติดโมดิเย่เยอะเหมือนกัน ก็เลยมาลองปริมแทน เพราะมันเจ้าของแบรนด์เดียวกัน ปริมมันสำหรับคนหน้าแพ้ง่าย ก็มาบอกกันเท่านี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเราจะมารีวิวครีม และก็เซรั่มหรือผลิตภัณฑ์ของปริมว่ามีตัวไหนบ้างนะจ๊ะ นี่ดูได้ไหมคะ มันก็จะฉ่ำๆอย่างนี้แหละ นี่คือแสงธรรมชาตินะจ๊ะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ก็มาทักทายกันวันเสาร์ร้านหยุดนะ ว่าจะพักก็ไม่ได้พักเลย วิ่งส่งของซื้อของ จะทำไปเถอะงาน โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ ใครอยากรู้ว่าปิมมีอะไรติดตามคลิปต่อไป ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ